ปลาแดก ยังมาตูเลยบ่นี่ ฉีกปลาแดกจักบาดก่อนนะ บ่เปรี้ยวเลยวะ ก็กินอยู่ซื่อๆ อยู่ สวัสดีครับผม มื้อนี้ครับ เฮ้ย อย่า บักขาม บักขาม โอ้ย บรรยากาศข้างหลังกำลังเกี่ยวข้าวนะ เฮาอู่นะ มากับน้องบัดครับมื้อนี้ สายของเปรี้ยว สายบักขาม แจ่ว ตอนปลาแดกไหม ตอนบักใหญ่ด้วยดิ
บาด เห็นมีผ้าเต้นอยู่บ่
จ้า
สรุปอร่อยหรือไม่อร่อย
โอ้ย ลองปลาแดกตอนเบิ่งๆ ยังมาตูเลยบ่วะ
เกี่ยวข้าวค่ะ เกี่ยวข้าว
อิหยังเนาะบาด
ข้าวทุ่งนาน้ำก็เยอะอยู่
หัว <laughs> อิหยังเนาะ
เยอะ
เออ
ออกก็ได้ตัวนี้ ก็ได้การเนี่ย มันบ่แล้วดอก ลักษณะ
ปลาแดก ยังมาตูเลยบ่นี่ ฉีกปลาแดกจักบาดก่อนนะ หอนท้องวาบเลย
เกี่ยวข้าวน้ำก็หลายหลายพ่อแม่พี่น้อง
อ้อ
นี่น้ำเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเสียเกี่ยวเสีย ยามมาดูดูว่าแม่นได้เนี่ยมาวางปอนเขาวางกำเขา
อ๋อ บรรยากาศดีเลยครับ มานั่งกินมะขามเขาเจ้าเกี่ยวข้าว
แนวแนวแนว เจ้าไปจากไอ้คนจังเมียนอกของโลกคมนั่น ห่วย
อื้อหือ
เจ้าบ่ไอ้คนจังมีเลยคนโลกคมนั่นบ่มาลงน้ำข่อยเลยจักคนเด้
โอ้ย
เอาเกี่ยวไปทางไหนนี่หันไปทางไหน ยอไปทางพุ่น
อื้อหือ
โอ้ย
อ่ะ
มันสงสัย
บ่เปรี้ยวเลยว่ะ ก็กินอยู่ซื่อๆอยู่
เฮ็ดนาเปรี้ยวที่เจ้าของเฮ็ดนาแบบ
โอ้ย หูเปรี้ยวอีหลีเนาะ ไผสิฝืนได้วะ
ที่ทางนี้บ่มีน้ำเด้อ
บ่ได้เอาลงมาให้เลย
แห้งอยู่ แห้งอยู่ แห้งอยู่เพีย
ปากสั่น
เตะดังกว่า ตาบ่ไหว
มาลองเบิ่ง จักคำเบิ่ง
โอ้ย
ได้แบบนี้บ้านขยะ
นี่นี่ เอ้า
บ่แล้วข่อยนั่งข้างหลังพี่ดอก ข่อยบ่เข้าได้ข้างหน้า
นั่งข้างๆ เลย
น้ำ เนี่ยหิวน้ำ โอ้ นี่จะไปไหน
เปรี้ยวครับ ปลาแดกเป็นตอน
นั่นแม่ แม่ยายนวล โอ้ย มันหลายแต่อันงามซื่อๆ ดอกบักขามสี่ห้าหน่วย สี่ห้า 20
สี่ห้า 20 สี่หก 24
แม่น พี่กลับบ้านกี่วัน 2-3 วัน สองสามเป็นหก
นางมีค่ะ
มาอยู่สิไปจ่ายคนนี้ บัว บัว
เดี๋ยวไปกินข้าว
ต้นไหนที่เอามากินเหมือนนั้นไหมคือบ่เห็นเปรี้ยวปะนี่
ต้นนี้เนี่ย
เอ้า กินแซ่บอยู่ได้เหมือนนั้น
แม่มัน
โอ้โห
เจ๊น้ำตาลหน่อย
แซมตาลอีก
ผู้ใดจะแก้ว ตะวันบ่ ไอ้บ้านบ่ อันน้ำปลาน้ำตาลใส่อีก
แม่
พอดีว่ามันบ่สุกมันบ่สมมันน่าระวัง
ปากสั่นล่ะ
แม่ ทำไมมัน ทำไมมันมีทำไมตาเรียกับยีนวลกับ เงินมาทำอ่ะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้บ่
ขอในอ่อนๆสิ แกหลายอู้เม็ดแข็ง
ไปเด้อไปเสือเข้าไปไม่
เนาะ เม็ดแข็ง
โอ้พื้นมันเปียกลูก
ก็เลยยำกินหอนในมันดีกว่า กินเม็ดมันด้วย นี่เพื่อนอะไร
สีสาดกันล่ะ
แม่ ลงมาหน่อย
เอากระปูน้อยไหมอ่ะ
แม่ลงมาหน่อย
เอากระปูน้อยมาแทงกระขามหมู
แม่ลงมาหน่อย
ใส่ กินได้บ่
ไหนนะไปตำ
ตำขามเหมือนเด้เพิ่นยังกินอยู่ก็บักขามมันกินบ่ได้
อู้สดๆนี่นะ
แม่น
กัดแก้มกินได้เบิ่งไงเนี่ย
ไม่ผ้า
บัว
ไม่ผ้ากูก็ไม่เอา โบ้ยกินทีละอย่างนี้ยายนวลเอ้ย
ผักเปรี้ยวกัน
บ่
เขาบอกไปตำกล้วย
ตำจังได๋ล่ะมันตำกล้วย
ตำเอือตำบักหุ่งใส่น้ำตาลเด้อ
เค็ดแก้วเลย
ตำกล้วยบัดเขาก็มะเขือคืนก็มีนะหมดจับเอาอยู่ในถุงนี่นะ
อยู่ไส
อยู่ลูก
เจ้าบ่ว่า
บ่เราซื้อน้ำกบ10 บาทนี่แม่นพอเอา
โอ้ ปลาแดก
แม่
ก็อยากได้ปลาซิวนะเฮ็ดปลาแดก
ทำไม แม่ไปกระหางตอนสูงสูงสูงเลยนะ
เอาไว้เอากินกับมะขาม
ให้โทรมา รับ
โอ้ยเปิดทำไม
ให้โทรมาคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อใครโทรมา
โอเคโอเค
เดี๋ยวรับก่อนนะ
อยา
นี่มีผู้โทรเข้ามาป่ะนี่
โทรมาได้จังหวะ
ไม่ใช่
สิบอกเขาว่านาพี่นาพวกเขาได้ปลาซิวนั่นนะ บอกเอามาให้ข่อยนิดบอกข่อยนิดเด้อสิว่าข่อยสิไปเอา ไอ้ปลาแดกปลาซิว
ที่นี่มาตำกล้วยให้ตำให้กิน อย่างนี้ชอบ
ทำไมไม่กินอ่ะ
นั่นนี่ ต้อง
เจ้าตำก็ตำบักหุ่งน่ะ
ใส่น้ำตาลอีกเนาะ
พี่บัสกินไก่พี่บัสชอบกิน
ตำมะเขือคืนมะเขืออันนั้นนำ
พี่บัส
ไปตำดูหน่อยไป ตำลูกสองหน่วยสามหน่วย
ไปชิมให้พี่บัสให้
ให้มะเขือนี่ข่อย
ตำอยู่นี่เลยเหรอ
ไม่
อยู่นี่ไม่โคกอยู่บ่
ไม่มี
ไปตำอยู่เฮือนเคย
ตำแล้วก็จะเอาลงมา
ไม่ได้กิน
ใช่บักเครื่องคืนบักเครื่องคืนด้วย
คือกินอะไรมัน
คืออยู่รถมีไงพ่า จับเอา
เผ็ด มันเผ็ด
หน่วยเอา จออยู่ข้างเอานะ
ผู้ร้องอยู่ตู้เย็นเด้อกันที่ใจน่ะ
ใส่รถผู้ดองหมดนั่นใส่เอาแบบสุวีเด้อหน่อย
พี่บัส
เอาแบบเจ้าตำตรงไหนคือตำคงหมู่บ้านว่าจะแซ่บเอารวดเอาแบบแซ่บก็แล้วกัน
กินอีกไหม ฮะ กินอีกไหมพี่บัส
ใส่บ่ใส่บักนาวใส่หยัง
พี่บัสกินอีกไหม
เก็บมาแล้ว
โอ้
แม่เก็บมาแล้วฉัน
เดี๋ยวมาลองกินดู
ไม่
เปรี้ยว
ไม่ป้อนให้พี่บัส
นี่ลองกินดูมันไม่ได้จิ้มอะไร
เปรี้ยวคัก
สวนกล้วย
อร่อยนะ กัดเลยกัดเยอะๆเลย
โอ้ยหนูกินแล้ว
เดี๋ยวกินน้ำกันโซ
เปรี้ยวคักว่ะ
ไปหยังเลย
แม่ลืมกระติกน้ำบ่บ้า
เอาอีกแล้วนั่นก็ได้
เฮ้ยแม่ก็ลืมกระติกน้ำ
กินน้ำ กินน้ำอะไรฮะ
น้ำเลย
น้ำอะไรก็น้ำอะไร
ไปใส่นอ
ไม่ใช่
ผู้ใด ตัวไผด้วยกล้วยบ่
อืม
พอละ กินไหม
พี่บอลอยากป้อน
ผู้แปมนั่นบ่
อย่าป้อนให้พี่บัส
การ์ตูนบ่บ่น้ำเจ้านั่นจ้ะ
อย่าป้อนให้พี่บัส พี่บัสหน่อยอย่าป้อนให้พี่บัส
เอาป้อนสิ
ปลาเข็งมันมีกลางเด้
เดี๋ยวมันหกแล้วโอ้ย
กล้วยมาแล้ว
พี่บัส ก็เอาไว้ตรงๆสิ
อืมดอกนี่
<laughs> กูลูกหลานมันสิท่าเจ้าของมันเหม็นเด้อลูก
จิ้มเลยอ่ะ
ลองกินก่อน
ผู้ใดมา
ดู
อ่า ไอเดียวมันหก
พี่บัสกินเองอะ
เออหกแล้วน่ะ
พี่บัสกินเอง
เปรี้ยว
โอ้มันนี้คือสมใช่ปะ
เออเนาะ มันนั่นกินเรื่องแสบๆว่ะ
อืม
ใหญ่ว่าบ่พอน้ำตาลยังว่า ใส่น้ำตาลอีกมันบ่สมปานนี้
โอ้หมูหวานใส่น้ำตาลหน่อยๆนะ
นะ มีนายเฮ็ดใส่หลาย น้ำตาล
เล่นกับหมาก่อน
ชูรส เดี๋ยวจะมักตามใจชอบ
ไปเล่นกับหมา
รสห่าน
กินไว้บักขาม
กินได้กินมันก็น่า เป็นยาเข่า
เบื่อแล้วกันทำอะไรล่ะ
หืม